ขอเชิญชวนน้องๆชายไทยใจพร้อม หญิงไทยใจแกร่ง สามารถตรากตรำต่อการปฏิบัติหน้าที่ในสนามได้ ไปร่วมเป็นส่วนหนึ่งของนักรบนาวิกโยธิน เปิดรับสมัครแล้วหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินกองทัพเรือ เปิดรับสมัครสอบคัดเลือกบุคคลพลเรือน เข้าเป็นอาสาสมัครทหารพรานจำนวน สามสิบสอง อัตรา แบ่งเป็นเพศชาย สามสิบ อัตรา คุณสมบัติมีวุฒิม สาม มีอายุ สิบแปดถึงสามสิบ ปีบริบูรณ์ มีส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรขึ้นไป และมีน้ำหนักไม่น้อยกว่า สี่สิบห้า กิโลกรัม สำหรับเพศหญิง สอง อัตรา คุณสมบัติมีวุฒิม สาม อายุ สิบแปดถึงยี่สิบห้า ปีบริบูรณ์ มีส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซนติเมตรขึ้นไป และมีน้ำหนักไม่น้อยกว่า สี่สิบ กิโลกรัมนะครับ สมัครด้วยตนเองนะครับในวันอังคารที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ช่วงเช้าจะเป็นการสมัครตรวจสอบเอกสาร ช่วงบ่ายจะเป็นการทดสอบร่างกายนะครับสำหรับเอกสารในการใช้สมัครสอบตามนี้เลยนะครับ ให้ผู้สมัครสอบนะครับไปถึงสนามสอบก่อน แปดโมงเช้านะครับ การทดสอบร่างกายของเพศชาย มีท่าดึงข้อ ดันพื้น ลุกนั่ง วิ่งนะครับสำหรับเพศหญิง มีท่าโหนตัว ลุกนั่ง วิ่งนะครับ การทดสอบท่าว่ายน้ำสำหรับผู้ที่ผ่านการคัดเลือกแล้วนะครับ ในวันที่รายงานตัวเข้ารับการฝึก ขอให้ทุกคนโชคดี ผมจ่าหนุ่ม สวัสดีครับ